สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ใบค่ะ สีสวยสดใสมากเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วยนะคะ เป็นโทษทีค่ะ มาทำการขยายพันธุ์กันนะคะ เตยทองค่ะ เตยทองอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ คุณยายถอนมาจากกระถางเดิมนะคะ ที่คุณยายปลูกไว้กลางแดดกลางฝนอยู่ข้างบ้านเลยค่ะ ตอนนี้น้องมีกอค่ะ มีกอเยอะมากเลย คุณยายก็จะมาขยายพันธุ์ด้วยการแยกกอนะคะ โดยวัสดุปลูกค่ะ อันนี้ค่ะ วัสดุปลูกนะคะ ก็เป็นดิน2ส่วนค่ะ มะพร้าวสับ1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกเศษ1/4ส่วนนะคะ เรามาเริ่มแยกกอกันก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าจะได้กี่กระถางกันนะคะ คุณยายก็รื้อนะคะ ค่อยๆคุ้ยดินเดิมออกค่ะ คุณยายเห็นแล้วค่ะว่าน่าจะได้สักกี่กอนะคะ ใช้มีดค่ะ มีดคมๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ1กอ2กอ3 4ประมาณ4กอนะคะ นี่ค่ะคุณยายก็ตัดเลยค่ะ มีคมๆค่ะตัดเลย นะคะ แล้วก็พยายามค่ะให้น้องติดรากเดิมมาด้วยนะคะ น้องก็จะได้ฟื้นตัวเร็วค่ะ โตเร็วค่ะ ถ้ามีรากเดิมติดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอคุยนิดนึงค่ะ เพราะว่า รากค่อนข้าง อย่างลึกแล้วค่ะ เพราะคุณยายปลูกมานานแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้แยกกอน้องเลยนะคะ พอจะมาแยกกอวันนี้ก็เห็นแล้วค่ะว่า น้องเนี่ยรากค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงไหนที่จำเป็นต้องตัดก็ตัดออกได้นะคะ เดี๋ยวน้องก็ออกรากใหม่ เพราะบางทีรากพันกันค่ะ ต้นแม่กับต้นลูกนะคะ รากพันกัน ก็พยายามค่ะ พยายามให้เหลือรากติดมากที่สุดเลยค่ะ อันนี้ยาวเกินไปก็ตัดทิ้งได้นะคะ เดี๋ยวน้องก็ออกรากใหม่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ติดอีกแล้วค่ะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆตัดออกนะคะ เตยทองเนี่ยค่ะ เป็นไม้ประดับนะคะ ที่นิยมปลูกกันตามสวนนะคะ เพราะว่าสีสันสวยงาม แล้วก็ใช้ประโยชน์ตัดใบค่ะ ไปปักเจกันนะคะ คู่กับดอกไม้อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้อะไรก็ทำให้มีความสวยงามค่ะ เพราะด้วยสีสันของเขานี่สวยงามอยู่แล้ว เอาละค่ะ นี่ค่ะ ได้1กอแล้วค่ะนะคะ นะคะ โอเคนี่ค่ะ เดี๋ยวส่วนกออื่นนะคะเดี๋ยวคุณยายทำคลิปเสร็จแล้วค่อยแยกนะคะเพราะว่าค่อนข้างต้องใช้เวลานะคะเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านผู้ชมนะคะก็เดี๋ยวขอแยกกอแค่1กอก่อนนะคะ เราเอาน้องมาลงปลูกกันเลยค่ะ คุณยายก็เตรียมกระถางนะคะ มาหลายสีเลยค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าจะใช้กระถางสีอะไรน้องก็สวยงามนะคะ อันนี้กอนี้คุณยายขอใช้เป็น สีนี้แล้วกันค่ะ กระถางสีเทานะคะ ก็ลองก้นกระถางก่อนค่ะ ลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่วัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกที่คุณยายผสมมาแล้วนะคะที่บอกส่วนผสมไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะใส่ได้เลยค่ะ สักเศษ3/4ของกระถางค่ะ แล้วก็วางน้องเลยค่ะ นะคะ อันนี้ใบเก่าๆเหี่ยวๆนี้ก็คุณยายก็ตัดทิ้งไปแล้วบางส่วนนะคะก็ดึงออกอีกเล็กน้อย นี่ค่ะ น้องมีรากอย่างนี้ก็จะโตเร็วค่ะมีรากเก่าติดมาด้วยนะคะ เราก็เดี๋ยวคุณยายเอาวัสดุปลูกลงก่อนนะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนี่ค่ะ ก็ทำ หลุมค่ะ เอาน้องวางเลยค่ะ มีรากแล้วนะคะก็จัดระเบียบรากสักนิดนึง แล้วก็เติมค่ะเติมวัสดุปลูก เดี๋ยวคุณยายจะบำรุงอีกนะคะใส่ปุ๋ยแล้วก็จริงเมื่อกี้ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วแต่คุณยายก็จะ บำรุงน้องอีกสักหน่อยนึงนะคะ ก็ใส่ปุ๋ย3 เดือนค่ะ เล็กน้อยค่ะ นะคะ เพราะเราใส่ปุ๋ยคอกไปบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ สากันจีค่ะ กันมดกันแมลงให้น้องสักน้อยหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเติมวัสดุปลูกค่ะ โอเคค่ะเหลือนิดนึง เติมวัสดุปลูกค่ะ กดริมริมให้แน่นค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ เลี้ยงไม่ยากเลยค่ะ น้องมีคุณสมบัติพิเศษนะคะ ดินเค็มน้องก็อยู่ได้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ แข็งแรงอดทนมากเลย ดินเค็มก็อยู่ได้ค่ะ แล้วความสวยงามไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สวยมาก ไปประดับในสวนนี่สวนสดใสเลยค่ะ ตัดใบไปปักเจกันนะคะ กับดอกไม้อะไรก็งดงามไปหมดเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับนะคะ ที่ทุกท่านควรจะ หาเอาไว้ปลูกนะคะ ชื่อก็เป็นมงคลนะคะ เตยทอง แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ รดน้ำค่ะ รดน้ำครั้งแรกก็ให้ออกที่ก้นกระถางเลยนะคะ เราเปลี่ยนกระถางใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปวางกลางแดดนะคะ วางน้องไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องแข็งแรงสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วเราก็ค่อยขยับออกแดดนะคะ จนกระทั่งสุดท้ายเลยเนี่ยก็สามารถที่จะวางน้องเอาไว้ได้ แดดฝน 100% เลยค่ะ ที่คุณยายปลูกก็แดดฝน 100% ค่ะ น้องก็เจริญเติบโตดี แข็งแรง งดงาม สวยงามมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ เลือกกระถางสีเทาก็สวยนะคะ เดี๋ยวคุณยายใส่กระถางสีขาว กระถางสีดำ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณยายใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ